โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว S H F Figuarts Ultraman Trigger Sky Type ก็ในที่สุดนะครับ ได้กลับมารีวิวในลายของ ultraman สักทีนะครับ โอ้โห ค่อนข้างจะนานเลย กว่าจะได้แตะลายนี้นะครับ ปรับปลื้มปรับปลื้มนะครับแป๊บนึงขอปรับปลื้มแป๊บนะ โอเค ก็มาแล้วนะครับ กับตัวใหม่เลยนั่นคือตัวของ Ultraman Trigger Sky Type นะครับ แล้วก็ในตอนล่าสุดนะฮะเพิ่งได้มีการปรากฏตัวของร่างนี้มาตอนต้นตอนนั่นเอง ก็ถือได้ว่ามารับกระแสเลยแล้วกันนะครับ จากตอนที่อ่าเจ็ดใช่ไหมของ Ultraman Trigger นะครับ ที่ Ultraman Trigger Sky Type โผล่มานะครับผม โอเคนะครับ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวเต็มของ S H F Figuarts Ultraman Trigger Sky Type กันเลยแล้วกันนะครับ และนี่คือหน้าตาของ S H F Figuarts Ultraman Trigger Sky Type ซึ่งต้องบอกเลยว่าเมื่อออกจากกล่องนะครับ เจ้าตัวนี้มันสวยจริงๆนะฮะ เนื่องจากว่าตัว body ตัว figure นั้นถือได้ว่าตัวนี้นะครับ ก็ยังคงเก็บ detail มาได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอ่าลายเส้นตรงเกราะอก ตรงแขนตรงขายังเก็บมาได้ดีนะครับ รวมถึงการปั้นส่วนทรงหัวเองก็ทำมาได้ดีนะฮะ ถือได้ว่าตัวนี้เนี่ยในเรื่องของ detail เนี่ยผมว่าตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับทำมาดีมากๆเลย รวมถึงเรื่องของสี เจ้าตัว Sky Type ตัวนี้ก็ลงมาดีมากๆนะฮะ เห็นไหมว่าสีนะครับของตัวของผมเนี่ยหรือว่า Sky Type ที่ผมมีมันจะไม่ค่อยมีสีเลอะนะครับ แต่ว่า detail เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันลงมาดีมากๆนะฮะนี่ลงมายันด้านหลังอะไรแบบนี้นะครับลายเส้นตามตัวดีนะครับ ลงมาค่อนข้างสวยเลยนะครับอ่า แล้วก็ในส่วนของตัว figure นั้นนะครับ ในส่วนของเรื่อง detail เรื่องสีอะไรต่างๆเนี่ยผมบอกแล้วว่ามันผ่านละโอเค ผมให้ผ่านเลย แต่ข้อเสียเดียวนะครับคือ คิว ซี การเก็บชิ้นงานยังไม่ดีนะครับ ตัวเนี้ยตรงช่วงเอวนะครับของผมเนี่ยยังเก็บเกรดไม่ดีเท่าไหร่ ก็เป็นข้อเสียไปของเจ้า Sky Type ตัวนี้นะครับ คือเรื่อง คิว ซี เท่านั้นนะฮะอ่ะก็ต่อจากนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรื่องจุดขยับกันนิดหน่อยละกัน เพราะว่าตัวของเจ้า Sky Type จะมีจุดขยับโดยรวมเท่ากับตัวของ Multi Type ก็สามารถยกแขนยกขาได้องศาเท่ากันเป๊ะนะครับ แต่ข้อที่ดีที่สุดของเจ้า Sky Type ก็คงจะเป็นเรื่องของช่วงบ่าตรงนี้นะครับ เนื่องจากช่วงบ่าของเจ้า Sky Type นั้นจะไม่มีเกาะนะครับยื่นไปตรงช่วงไหล่ทำให้การยกแขนแนบลำตัวนะครับหรือหมุนแขนแบบแนบลำตัวเนี่ยตัวนี้จะทำได้ค่อนข้างดีกว่า เพราะว่าไม่มีเกาะมาปิดช่วงแขนนะครับ ก็ถือได้ว่าตัวนี้จุดขยับเนี่ยจะดูค่อนข้างจะ smooth แล้วก็ขยับได้ดีกว่า Multi นะฮะ แต่เรื่องความสวยเนี่ยต้องบอกเลยว่ายังเท่ากันอยู่นะครับ ทั้ง สอง ตัวยังดีเท่ากันนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะในเรื่องของเจ้าตัว figure ต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของ accessory ของเจ้า Ultraman Trigger Sky Type นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราฟังสรุป แล้วก็ชมภาพ action ต่างๆของเจ้า Sky Type กันได้เลยนะครับในส่วนของ accessory ของเจ้า Trigger Sky Type ก็จะมาทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้นะครับ ขอยกมาทั้งถาด ก็จะมีของแถม Iconic Color Timer เหมือนเคยนะครับ มือทั้งหมดด้วยกัน สี่ แบบนะฮะ คือมือกำมือทำท่ากับกลางนิ้วนะครับ แล้วก็มือทำท่าแบบเรียงนิ้ว มือทำท่าต่อสู้นะครับ รวมถึงมือจับตัวของ อ่าเดี๋ยวนะ Circle Arc เวอร์ชันธนูนะครับ ก็รวมกันแล้วจะมี ห้า แบบนะนี่ผมนับผิด แล้วก็จะมีมือพิเศษนะครับ มือนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับทำท่าตอนยิงธนูนะฮะ เป็นมือพิเศษที่เขาแถมมาให้ข้างเดียวนะครับ ก็จะเป็นมือพิเศษนะฮะ แล้วก็จะมีตัวของเรื่องอ่า effect part นะครับ ตัวนี้มาด้วยนะ เป็น effect part ลำแสงอะไรนะ ผมขอนึกก่อน อ่า ลำแสงลำบอลนะครับ ก็จะแถมมาด้วยนะ อ่า แล้วก็ตัวเอฟเฟกต์เนี่ยผมชอบนะ มีการไล่ลำแสงตั้งแต่ม่วงไปฟ้า อันนี้สวยมากนะฮะ หวังว่าถ้าเกิดทำ Tiga Sky Type จะแถมตัวนี้มาด้วยนะ อ่า แล้วก็จะมีตัวของ Circle Arc โหมดธนูนะครับ ซึ่งของแถมในกล่องก็จะมาทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้ ถือได้ว่าตัวของ Trigger Sky Type ของแถมเนี่ยให้โอเคนะ ผมมองว่าโอเคเลย มีทั้งเอฟเฟกต์มีทั้งอาวุธนะ แล้วก็มีมือแบบพิเศษให้อีกคู่หนึ่งด้วยนะฮะ ถือว่าโอเคมากๆเลยกับเรื่องของแถมนะ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันทีละชิ้นกันเลยนะครับ ก็ ชิ้นแรกนะฮะ ก็คือเจ้าตัวของ อ่า Circle Arc Mode ธนูนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าอันนี้ทำมาสวยมาก แล้วก็ตัวของ Scale Circle Arc เนี่ยก็โอเคนะครับ คือตัวเนี้ย ถ้าเทียบกับตัวดาบนะ ตัวของดาบเนี่ยอันนี้มันจะสั้น แต่เนี้ยดูยาวๆมานิดนึงนะครับ ทำให้มันดูเป็นทรงธนูมากขึ้น ส่วนการเก็บรายละเอียดต่างๆของเจ้า Circle Arc ถือได้ว่าทำได้เหมือนกับตัว ดี เอ็กซ์ มากๆนะครับ ยกเว้นขนาดนะ อ่า ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ดีมากนะครับกับ Circle Arc ต่อมานะครับ เอฟเฟกต์ลำแสงลำบอล ตัวนี้เนี่ย โอ้โห ถือได้ว่าสวยมากๆนะครับ เพราะว่าทรงเอฟเฟกต์การไล่เฉด อันเนี้ยผมชอบมากเลยนะนะครับ ถือว่าอันเนี้ยทำมาดีมากนะฮะ น่าเล่นมากตัวนี้ นะครับ อุ้ย ขออภัยนะฮะ อ่า ถือว่าเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่สวยมากๆแล้วกันนะครับ อ่า แล้วก็ ในส่วนของมือพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูก่อน อ่า มือแบบพิเศษที่เขาแถมมาให้ จะเป็นมือ อ่า ตัวนี้ นะครับ อ่า มือตัวนี้นะครับ สำหรับใครที่งงว่ามาให้ทำไมนะครับ มือตัวนี้เป็นทำท่าแบบปล่อยลูกธนู ซึ่งเขามาให้เล่นเวลาที่เราทำท่าง้างธนูของตัว Trigger ซึ่งผมก็ค่อนข้างสงสัยว่ามือเนี้ยมันจะเป็นมืออันเดียวกันหรือเปล่ากับตัวจับวุธ แต่หลังจากที่ผมมาดูชัดเจนแล้วเนี่ย ตัวนี้กับมือจับวุธนะครับ จะมีลักษณะที่ต่างกันนะ ก็เลยสรุปได้ว่าไม่เหมือนกันนะครับ เป็นมือพิเศษอีกข้างเดียวนะครับ ที่แถมมาให้ นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนกันเลยดีกว่านะครับ ก็หลักๆคงไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คงจะมีแค่ตัวของ Color Timer การเปลี่ยน Color Timer ของเจ้า Sky Type ก็สามารถที่จะดึงนะครับที่อ่าตัวของ Color Timer ได้จากด้านบนแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาตัวของ Color Timer อันที่เป็นสีชมพูนะครับ เสียบกลับเข้าไป นะครับ แบบนี้ อ่าอ่าเสร็จละ นะครับ ก็เปลี่ยน Color Timer ง่ายๆนะฮะ ก็พอเปลี่ยนแล้วก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ กับเจ้าตัวของ Trigger Sky Type นะฮะ ในส่วนของลำแสงลำบอลแล้วก็ตัวของอ่า Cycle Arc เนี่ยเดี๋ยวผมไปเล่นตอนจัดท่า action นะ เพราะว่ามือการใส่อาวุธกับการถอดเปลี่ยนเอฟเฟกต์มันก็คงจะเป็นมือแบบเดิมๆที่เราเคยเล่นกันมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยขอไม่เจาะจงตรงนี้ แต่เดี๋ยวเราไปฟังสรุปแล้วก็ไปดูภาพ action กันเลยนะครับ ว่าเมื่อเอาไปเล่นกับตัว figure แล้วเนี่ยตัวของอ่าทั้งสองชิ้นนี้นะฮะจะมีหน้าตายังไงนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปฟังสรุปแล้วก็ชมภาพ action ต่างๆ ของ S H F Figuarts Ultraman Trigger Sky Type ได้เลยนะครับจบไปแล้วนะครับกับการรีวิว S H F Figuarts Ultraman Trigger Sky Type ก็เป็นยังไงบ้างครับกับเจ้าตัวนี้ส่วนตัวถือได้ว่าเจ้าตัว Sky Type ตัวนี้ทำมาดีมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Accessory เรื่องของตัว figure ทำมาดีทั้งคู่เลย เพราะว่าตัว figure เนี่ยถือได้ว่าทำ detail การลงสีอะไรต่างๆ ตัวนี้ดีหมดเลยนะครับ รวมถึง Accessory ก็ให้มากำลังดีไม่แย่ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าใครที่กำลังลังเลไม่ควรลังเลแล้วนะครับ จัดเลยนะฮะสำหรับเจ้าตัวของ Sky Type และก็ในส่วนของข้อเสียเดียวของเจ้าตัว Sky Type ตัวนี้นะครับคงจะอยู่เรื่องของ คิว ซี เช่นเคย เพราะว่าตัวของ Sky Type ของผมนะครับมีจุดตัดเรื่องของ คิว ซี ตรงช่วงเอว คือช่วงเอวเนี่ยเขายังเก็บตัวของชิ้นงานไม่ดีเท่าไหร่ทำให้ตัวเนี้ยมันยังคงเห็นตัวของอ่าเรียกว่าพวกพลาสติกที่เป็นเศษๆของตัวชิ้นงานนะครับยังโผล่มาให้เห็นนะครับทำให้ผมรู้สึกไม่สบายตาเท่าไหร่เลยหักแค่ในส่วนของ คิว ซี ไป ศูนย์จุดห้า คะแนนเท่านั้น แต่ในส่วนของทั้งหมดของตัว figure นั้นถือได้ว่าทำมาดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นคะแนนของเจ้าตัวนี้อยู่ที่ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวของ Ultraman Trigger Sky Type นะฮะ ก็เรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะครับ โอเคนะฮะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่รับชมเสร็จแล้ว อย่าลืมไปกดไลค์ subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆในช่องของผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้าตัวนี้ อย่าลืมคอมเมนต์มาให้ผมได้รับฟังรับอ่านด้วยนะครับ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ